ผู้จัดการอยู่ใส่เนาะผู้จัดการเนาะ ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีถมไปจะเรียกลำไยทำไมล่ะนะ เรื่องเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนะไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคนลำไย ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตาฉันอยากรู้ว่าไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั่นนะจะเรียกฉันว่าอะไร มาน้องกินเจอที่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องอันน้องวันก็ยังดีน้องควายชื่อเพชรจะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี้น้องแพ้น้องพิมน้องบอลแล้วเป็นยังบ่เออ กันละคนพี่ เออหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉันสวดทรงนี้ลูกครึ่งแบบอเมริกันเปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสันเป็นผมเส้นผมก็ทำให้ลายกระเป๋าก็พกก็ได้กางเกงก็ยิ่งดีบายจะเรียกลำไยแล้วคิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ ดี เอ๊ะเอ๊ะ ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไรมองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตาฉันอยากรู้ว่าในฉันสวยขึ้นมาเธอนั่นนะจะเรียกฉันว่าอะไร จมูกดูสันเป็นผมเส้นผม เอ้า กางเกง จมูกดูสันเป็นผมเส้นผมแล้วก็ทำให้ลายกระเป๋าก็พกเขาได้กางเกงก็ยิ่งดีบายจะเรียกลำไยแล้วคิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ ดี
คิดดูให้ดี
คิดจริงๆเลย
เหลือสามคนสุดท้ายจากพระเอกนางเอกเฮาครับน้องสู่สายใยครับ
มวนกันต่อเลยจ้า คนบาปที่หักอาย แค่สร้างมันแล้วไผแซวก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจไปแย่งของเขาแค่สุข้าวบาปได้จังได้แค่เห็นนายหัวใจก็พอมีแหงบ่ได้แสดงแม่นให้เป็นน้อยบ่ว่าคันแม่นไอ้กล้าพาเมียมาเปียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงานั่งเฝ้าน้ำตาไหลนอง งไอมีเจ้าของแต่น้องก็หักเมื่อ เป็นไปได้ป่าเมียมาซาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ป่าเมียมาซาเด้อคุณพี่ให้แต่ดีให้ใจพี่น้องสุขค่ะพี่ชายท่านไม่นายเลือกอยู่กับนางอย่าคิดหยังอันแนวความหักให้พี่ชายเกินร้อยบ่ได้ด้อยกว่าเขาดอกพี่ของดีน้องสิย่อให้พี่ชาย ย้อนหักอายหลายบาปตายก็สร้างทนนา ไปแย่งเขามาเป็นกับเมียตามตาดีขอใส่ตานาแทนค่าแนวคนบ่ดี แต่ว่าชาตินี้ขอพิสูจน์ได้พร้อมใจอายให้บ้านเราใจบางไฟสิเงินเขาแน่ น้องคนน้องแค่บาปแต่แต่อย่ามาเมาเพื่อนให้มีความสุขกับอายทั้งวันทั้งคืนมันสมคืนชีวิตของน้องแล้วนะ ภาษาบ่เมียของอายภาษาบ่เมียของอายทั้งหัวใจน้องเป็นคนเบิ่งแนวเป็นของผู้นั้นผู้นี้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 บ่ดีแท้บ่พี่ชายให้บอกใส่ว่าฉันเป็นคนบาปจงสาบาปว่าน้องฉันดอกฉันเขาบอกว่าฟังใกล้ๆว่าบ่มีหัวใจอยู่ในอายน้องนี่มักละอายกว่าชาวบ้านเออ
ส่งให้พระเอกวัฒน์ศิวดลนะครับ ขอบคุณพลังบานหางเสียงใจจะรักสุขสุขพี่น้องนะครับ เอาส่งท้ายน้ำกันได้พี่น้องเด้อ ตั้งใจมาเตยอย่างนี้หน้าเวที เอฟ ซี ก็ตั้งตารอ ข้อสองประกาศแล้วเนอเตรียมตัวพบพ่อกับดาวรุ่งในวงการ standby หลังเวที ไม่กี่นาทีพี่นี้จะโชว์ผลงาน หัวใจมันโดนประหารตอนเข้าไปอ่านจะเธอจ้องตางอนลายปาดมาเสื้อไฟกันเนี่ย นี่ขอบคุณพี่สาวขอบคุณพี่ตู่ครับ เปิดมาข่าวหน้าเวทีเห็นเอฟซีมาเสลาที่สะเอิดหัวจิ้มแย่ๆเห็นกะแก่คือจะส่งทางไล่ไม่เงียบลายอยู่เมื่อลากับเธอสั่งงานอายเช็ดมาว่าเขาเลิกกันน้องพี่เคยจบประเด็นมันไฟชีวางตัว ทวงถามความยุติธรรมอยู่ไหนให้ไอ้ลองตอนกับใครเสียจังไหนบัดนี้แต่จะจังมานี่ฮะอาพี่ลองเวทีที่เตยมันมวนจะได้ประมวลพระเจ้ามานี่ต้องยืนใต้หน้าเวทีเพื่อ เอฟ ซี ที่ตั้งตารอ มามันสารมันซึ่งมันเสาเยอะมันสารมันซึ่งมันเสาจาที่เขาจะได้หาวดองดองเป็นมาโศกกันจะมาเจ็ดน้อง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 สะเเป็นหายไปตัวทิ้งถูกแต่ทิ้งหนี้ไปไม่ลาได้กลั้นน้ำตา ออกมา ได้ ขอบคุณครับ
น้ำตาออกมาเลย เจ็ดโมงแล้วเจ็ดโมงแล้ว
ทวงถามความยุติธรรมอยู่ไหนให้ไอ้ลำก่อนกากไทยสิเหตุจังไหนบัดนี้
น้องกรต่อก่อนครับ
น่าจะเจ็บมาในห่วงเวลาที่เราเวทีสิเตยมันมวนก็ได้มามวนพระเจ้าไพรมันเย็นได้หน้าเวทีเพื่อ เอฟ ซี ที่ตั้งตารอ มันตะละมันซึมมันเศร้ามันตะละมันซึมมันเศร้าจากที่เขาจะได้หาวดองดองเป็นมาโศกกันที่บ้านเจ็ดน้อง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 ไอ้เจ็ดน้องเจ็ดน้องจะเป็นหายไปตัวจริงถูกจะทิ้งนี้ไปไม่ลาได้กลั้นน้ำตาออกมาเลย ออกมา เลย
ปิดท้ายด้วยนางเอกของแอมเพชรบ้านแพงนะครับ ผลงานสุดท้ายนะครับก่อนล่าสุดนะครับ เปิดเพลงเปิดเวลา
ส่งท้ายเช้านี้นะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆนะจ้า เอาป้อนน้ำกันเพลงสุดท้ายค่ะ ผิดหวัง ทั้งน้ำตาพังยังกินข้าวแซ่บร้องไห้จนเสียงแหบแต่ยังบ่ตายถึงไอ้ไม่มาแล มองพี่จ๋า ใจน้องนี่มามอบให้ทุกห้อง พี่จะเปิดขอ จองมีไอ้คนเดียวไม่เลี้ยวหงใดพี่จ๋าถึงเราผิดหวังยังกินข้าวแซ่บได้ปิ้งปลาแปบแซ่บดีนักหนา ผู้ชายไม่รักยิ้มเต็มดวงตาแล้วแต่จะหา ใครครอง ขอบคุณค่ะ เจ็บอุราหลายได้หนอว่าสิขอนั่งแล้วไปเปลี่ยนคำขอลายพี่ชายสำเนียนบุญหน้าบ่เฮาเรื่องภูเขามีไม่บนเตียงเรื่องภูเขามีไม่บนเตียงน้ำปลาไหลเพียงเพียงดังบกคนพายเอาเชิญเชิญเชิญทำลายเอาเชิญเชิญเชิญทำลายน้องกินเราได้ถึงจะผิดหวังให้พี่ละไปดีไปดังให้พี่ละไปดีไปดังเดี๋ยวเราสลับโศกายังพอเสียทองนั้นยังพอโศกเศร้าเฮ้เสียทองนั้นยังพอโศกเศร้าแต่ว่าเสียตัวเจ้าแซ่บอย่างเคยไปไล่ไอไปควงคนอื่นไปไล่ไอไปควงคนอื่นน้ำก็ให้สะอื้นแถมให้สมพรเชิญไปซ้อนสาวซาแสนสวยเชิญไปซ้อนสาวซาแสนสวยจะหุ่นทั้งรวยบ่หึงห่วงเจ้า ห่วงเขา ก็ไม่เป็นไรน้องดีใจด้วยก็น้องมันไม่รวยผิดหวังทนเอารักเขาแต่บุญเราน้อยทนมองถึงน้ำตาน้องที่ยังอร่อย เมื่อเขาลืมใจลอยผิดหวังยังคอยกินข้าวภาพใจแซ่บโน
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าลาก่อนลาก่อนลาก่อนบ่นานดอกบางอ่อนไอ้สิย้อนกลับคืนมา ไอ้ห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่หรอกนะ ขวัญใจของหนุ่มบ้านนาอย่าได้โศกาเลยนะคน ดี
มีแห้งพี่น้องนำรวยเงินทองครับ
คำมั่นสัญญาบ่ลืมดอกนาบ่ลืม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 รถรักที่แสนปลื้มยังโดดยืมในดวงฤดี กินนางนางหอมมันดอกพยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีที่บ่ไหลลืม นะ คิดฮอดอายเดือนง่ายๆให้น้องแนมเบิ่งแนมเบิ่งแนมเบิ่ง เดือนอีกเกินอยู่ถึงฟ้าสิส่องทาง อายกะสิเฝ้าแนมเบิ่งดาวดอกเด้อบ่ห่างดวงเดือนเสมือนดังหน้านางสองเราต่างส่งใจหา กัน ก่อนจากเจ้าไป ขอสั่งไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่แน่จักหน่อยคิดฮอดอายเพียงน้อยนานนานหน่อยแน่เด้อจอมขวัญอย่าเฝ้าเปลี่ยนใจ มีแฟนใหม่มีไปจากกัน คงอีกไม่นานบอกตามานอายสิมา
ขอบคุณทีมงานไลฟ์สดภาพสวยๆมุมสวยๆโดย ทีมงานบ่าวภูไทยสตูดิโอ ขอบคุณวันนี้ ช้างมิวสิกช้างออดิโอ อาจารย์ชาติครับ ระบบเสียงเบสชอช้างกลางแหลมอเมเจอร์ขอบคุณมือ mix โดยน้องมอนนะครับน้องมอน กราฟิกโดยป๋าอำนาจนะครับ ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังนำโดยเจ๊กอบ ทีมงานพี่เอ็ดดี้จากจังหวัดชัยภูมิ ที่ขับก็ได้ขอบคุณระบบเสียงแสงสีเสียงจากเสียนนท์ เจบี ลุงเปียะ ขอบคุณที่งานอาจารย์นักดนตรีหลายๆครับ ขอบคุณสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกชีวิตทุกดวงใจขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับ ขอให้พี่น้อง ขอให้กลับบ้านครับเข้าไปแห่ผาป่าต่อ ไปกินข้าวอยู่วัดต่อครับพี่น้องครับ ไปทานข้าวอยู่วัดต่อนะฮะเดี๋ยวเข้าไปร่วมถวายผาป่า แห่ผาป่าน้ำกันศิลปินอย่ารีบลงเวทีเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันนะครับ ศิลปินเรามาถ่ายรูปด้วยกัน ผู้ใดมีมาลัยหรือน้องๆแดนเซอร์ฮะ น้องๆแดนเซอร์คนไหนมีมาลัย ศิลปินพระเอกนางเอกเข้าร่วมถ่ายรูปน้ำกันครับ ขอบคุณน้องดิวธีรพัฒน์นะครับร่วมทำบุญหนึ่งแสนบาทในการสร้างห้องน้ำขอบคุณพี่เพชรสารัตน์ห้าหมื่นบาทครับ เอามาเรามาถ่ายรูปกันก่อนครับ มาเลยครับมาเลยครับอ่า สื่อมวลชนภาพกล้อง นะครับอ่าบาบาชุนบาบูไทยเอาทีมทีมมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว เอากล้องใหญ่มาถ่ายรูปหน่อยอ่า นะครับฝากไว้น้ำนะครับเนี่ยศิลปิน สาวน้อยเวียนแพงปาดเลยอันนี้ตั้งไทยมาได้อีกดิถือขึ้นนี่นี่
บอส
ไปนานาอีกดิ
ขออนุญาตประกาศนะครับ
จ้าจ้าจ้า
โทรศัพท์ Oppo เอ สิบเจ็ด หล่นหายหน้าเวทีผู้ใดเก็บได้ส่งคืนในเด้อ
โอ้ยบอกเราเยอะเนี่ยมันเสียแต่มันเสียแล้วมันเสียหาย
<laughs> ของบาททักลาเดี๋ยวละ Oppo เอ สิบเจ็ด นะครับผู้ใดเก็บได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ เอ่อ <laughs> นายมนตรี
ปาน
นาศรีลาเหตุบัตรหายนะครับพร้อมเงินห้าร้อยบาทมาติดต่อหลังเวทีเด้อ
พวกนี้สี่แสนบาทมาเลยบ้านสุดยอด
นี่ละไล่สดเมื่อนั้นเข้าเดียว
เอาสุดสะอ่อนเพิ่นสะอ่อน
ก็อยากไล่เด้เนาะ
โอ้ยสะอ่อนเพิ่นเอาขอบคุณนะอยู่ตรงนี้บ่ตั้งก็สิบล้านละถึงอันซุ่มย้วยมาขลังอีกพุ่นนะ เออเอา ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องขอบคุณ แล้วล่ะกล้องบาบูไทยมายังกล้องบาบูไทยอ่าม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 านะครับแล้วก็ส่งให้พี่โจน้ำขอบคุณสตาร์วาไรตี้เฮียหมูด้วยนะครับนี่กล้องสวยๆจากเฮียหมูนะครับขอบคุณทุกๆบ้านห้างกันแล้วกันครับฝากไปน้ำครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดวงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมสาวน้อยเปิดฤดูกาลวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนด้วยพี่น้องเด้อฝากไปน้ำครับวันเสาร์สามสิบเอ็ดแล้วก็วันเสาร์ยี่สิบ